ครับ นาคน เอา เฮากลับมาบ้านแล้ว ชมเลยครับ หมานบ่หมานก็เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง มื้อนี้ เอา มาชมผลงานเฮาเลยมื้อนี้ อันนี้ก็แบ่งให้ยามหน้าบ้านไปแล้วถุงหนึ่ง เอา ชมกันครับ หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ มื้อนี้หมานคือเก่า แต่บ่หมานท่อพรานสามารถเด้อ พรานสามารถนี่จัดสวายปลากระพงไปแล้ว เต็มถังอะยะ มื้อนี้เฮาก็ชมเลยครับ ชมเลยครับ นี่ก็ยอเฮาเอาไว้ซัก แช่ไว้ก่อน แช่ไว้ก่อนครับ ยอเปื้อนคัก เบิ่งโลดผลงานเฮาเป็นจั่งใดพี่น้องนี่ โอ้ เนี่ย ไซส์ใหญ่ๆ เลยพี่น้อง งามๆ นี่ เป็นจั่งใดพี่น้อง หวานเจี๊ยบ นี่ ไซส์ใหญ่ๆ เลย เป่งๆ เป่งๆ โอ้ เป็นจั่งใดพี่น้อง พุ้นน่ะ ไซส์ใหญ่ๆ ทั้งนั้น คักๆ พี่ อ้าว โอ้ย เป่งๆ นี่ ใส่ละพี่ อุ้ย คักขนาดพี่น้องเอ้ย ไผสิหากินหมานส่ำผมแล้ว พุ้นน่ะ โอ้ เบิ่ง เป่งๆ เป่งๆ พี่ เอบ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  เนาะ คักขนาดพี่น้อง แต่ละโต โอ้ย ตะบักเอบเอบเลยพี่น้องเนาะ เนาะ พุ้นน่ะ อุ้ย คักคักคัก โหดโหด โหดเกิน โหดเกินเนาะพี่น้องเนาะ โหดดิ เฮีย พี่น้องเอ้ย โอ้ บักใหญ่ๆ เอบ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 เลยพี่น้อง คักขนาด โอ้ โอ้ย ยังไงพี่น้อง พู้น บักข่อ บักข่อใหญ่ โอ้ย คักคักคัก แต่มันบ่อ้วนปานใดตัวนี้ ตัวนี้บ่อ้วนเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ คักคักพี่น้อง โอ้ ไผสิหากินหมานส่ำผมพี่น้อง พู้น อุ้ย โพดโพด พู้นน่ะ เอ้ย อือยือ อือยือ พี่น้องเอ้ย โอ้ ปาดติโท โอ้ย พู้นน่ะ เอบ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  ไผสิหากินหมานส่ำผมเนาะพี่น้อง คือเยอะพี่น้อง โอ้ย คัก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  โพดโพด โหดเกินพี่น้อง เอ้า ผลงานเฮาอยู่ส่ำนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย พี่ อันนี้ก็ไซส์งามอยู่เด้ ก็ไซส์งามๆ เด้พี่น้องเนาะ เพื่อน อันนี้ก็พี่ มีแต่บักใหญ่ๆ เอฟๆ พี่น้อง คักขนาด สุดยอด ไผสิหากินหมานส่ำผมล่ะนี่พี่น้อง เฮ้ย อันนี้ก็ปลาค่อใหญ่ ปลาค่อใหญ่ บ่ใหญ่ปานใด บ่อ้วนครับ บ่อ้วน อ้วนหัวใหญ่แต่หัวจักหน่อยเนาะ บ่ค่อยอ้วนปานใดพี่น้อง บ่ค่อยอ้วนปานใดเนาะ ปลาค่อ อุ้ย เบิ่งปลานิลแหน่ แต่ละแม่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง อุ้ย พุ้น อืดๆ อาดลาด โพดคักโพดแน่พุ้นน่ะ บ่แม่นว่าโพดเด้นี่ 10 ปลายพี่น้อง ตัวใหญ่นี่ เอ้ย อืดลืดอาดลาด โอ้ย คักคักคัก 10 ปลาย อันนี้ก็หลายพุ้นน่ะ คักคักพี่น้องเอ้ย โอ้ คนหมานจังซี่ล่ะพี่น้อง หากินจังได๋ก็หมาน บ่มีอดตายอยู่กับผม กินจนปลา กินแต่ปลาออกเกล็ดโลด แม่ค้าอยู่ตลาดก็สิถามหาแล้วล่ะ บ่เคยเห็นไปซื้อ ไปหาเยี่ยมเยียนเลยตลาด หวานเจี๊ยบพี่น้อง แจ๋ว เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ หวานเจี๊ยบพี่น้อง หมาน บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ